สวัสดีนะครับเพื่อนๆของที่ส่งไปซ่อม จะกลับผู้สร้างกลับมาแล้ววันนี้ ก็กราบสวัสดีอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่ชมคลิปโอ้ยยุงกัด สำหรับคนที่ชมคลิปนี้อยู่นะครับก็อย่างที่กล่าวไว้ต้นคลิปนะครับก็คือนี่ ที่คราวที่แล้วที่ผม ทำคลิปก็คือเลทเนื้อนวะนะครับแล้วก็ผมก็ส่งกลับไปซ่อมกับทีมงานผู้สร้าง อยากจะบอกว่าผมส่งไปเมื่อวันเสาร์นะ เฮ้ยไม่ใช่ผมส่งไปเย็นวันศุกร์นะครับส่งกลับไปรษณีย์ไทย ส่งไปเย็นวันศุกร์หลัง5 โมงนะครับเพราะว่าผมเลิกงาน5 โมงผมก็ไปส่งหลัง5 โมง วันศุกร์ วันจันทร์นะครับส่งกลับมาแล้วพัสดุส่งกลับมาแล้วงงมาก พี่ผู้จัดการ หยิบพัสดุขึ้นมาเดินมาหาผมบอกมาร์คมีพัสดุมาส่งตั้งแต่บ่ายแล้วทำไมไม่ลงไปเอา เอ้าผมก็เลยหยิบขึ้นมาดูเอ้าพัสดุผมนี่หว่า ส่งกลับมาแล้วผมนึกว่าของเพิ่งจะถึงพี่เขาแต่กลายเป็นว่าน่าจะถึงวันเสาร์อ่ะ แล้วก็ซ่อมแล้วก็คงจะส่งมาวันอาทิตย์อ่ะแล้ววันจันทร์มาถึงแล้วนะครับวันจันทร์มาถึงแล้วส่งไปซ่อมวันศุกร์วันจันทร์ถึงแล้ว โอ้โหสุดยอดสุดยอดแห่งความเร็ว เร็วยังกับสายฟ้าแต่ว่าผมยังไม่ได้แกะดูนะผมยังไม่ได้แกะดู ยังอยู่อย่างนี้อยู่เลยนะครับ เรามาดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าว่าเราจะได้เส้นใหม่หรือว่าเราจะซ่อมนะครับ แต่ว่าที่ผมดูอ่ะคือเขาน่าจะซ่อมนะเพราะว่า เพื่อนๆเห็นอะไรไหมเห็นสกอตเทปตรงเนี้ยเนี่ย อันเนี้ยมันยังเป็นของผมอยู่นะผมแปะไว้นะ ผมแปะไว้นะครับแล้วก็ มันก็ยังอยู่ผมก็เลยคิดว่าเขาน่าจะซ่อมให้นะครับแต่ว่าผลงานจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ไม่รู้ว่าผมถ่ายอันเก่าไว้อยู่เปล่านะเดี๋ยวผมจะเอาตัวมาเทียบอ้าว นี่มาครับ พันกระดาษเช็ดชู่มาให้อย่างดีนะครับ พันกระดาษเช็ดชู่มาด้วย โอ้โหใส่ถุงมาให้ใหม่ด้วยนะครับอย่างแจ่ม ถุงใหญ่ด้วย คราวที่แล้วหักข้างนี้นะคราวที่แล้วหักข้างนี้ นี่นะครับคือเนื้อนวะนะครับโอ้โหอย่างแจ่มอย่างแจ่มเหมือนโดนเฟดไปในตัวนะ เหมือนโดนเฟดไปในตัวนะครับเพื่อนๆผมสังเกตอยู่หลายครั้งแล้วนะ เนี่ย เห็นตรงนี้ปะ เนี่ยตุ่มตรงเนี้ย ผมเห็นบางองค์ก็ไม่มีบางองค์ก็มีนะ เนี่ยตุ่มตรงเนี้ยนะครับตุ่มตรงเนี้ย บางองค์ก็มีบางองค์ก็ไม่มีอะไรอย่างนวะที่ผมใส่อ่ะมีนะเห็นปะ นี่ นี่นวะที่ผมใส่ก็มีนะครับเนี่ยตรงปลายเข็ม ก็เป็นตุ่ม ผมไม่มั่นใจว่าน่าจะมาจากบล็อกหรือเปล่านะ แต่ถ้าผมจะเลือกจะเก็บ สักองค์หนึ่งนะ ผมจะดูไอ้หูตุ่มเนี่ยเป็นหลักเลย <laughs> ผมว่าพอมันมีหูตุ่มตรงเนี้ย ผมขอเรียกหูตุ่มนะ เนี่ยพอมันมีหูตุ่มตรงเนี้ยครับเพื่อนๆ มันดูง่ายเลยว่าอันเนี้ยแท้ อันเนี้ยเก๊นะฮะ มันดูง่ายเลยนะฮะ อันนี้ก็เป็น เดี๋ยวผมขอเช็คหน้ากากก่อนนะ หน้ากากแน่นเปล่า หน้ากากแน่นนะครับ ไม่เพเยอนะครับ กดไปนี่แน่นปักนะครับ ไม่มีการเพเยอนะครับ โหตรงนี้มีคราบกาวหน่อยนึง แต่ว่าไม่ซีเรียส แกะได้ปะวะ ปล่อยมันไว้ไงนะครับ ตรงนี้มีคราบกาวเลอะมันนิดนึงนะครับนี่ตรงนี้ จะเหมือนหยดน้ำครับ ถ้าคราบกาวเลอะมันจะเหมือนหยดน้ำ นี่นะครับ นี่พี่เขาเชื่อมมาให้ใหม่เลยนะครับ แน่นหนาปึก คราวนี้เลื่อยตัดอย่างเดียวฮะ เลื่อยตัดอย่างเดียว บอกเลย อุ้ย ขอโทษครับ โดนกล้อง นี่น่ะแน่นหนาปึก หนาปึก บอกเลย แต่มันจะกินเนื้อนวะเข้าไปหน่อยหนึ่งนะครับ มันกินเนื้อเข้าไปหน่อยหนึ่ง แต่ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ถึงเวลาถ้าสมมุติว่าเราอยากแกะออกเลื่อยตัดปรึ๊ด อยู่ครับ เลื่อยตัดออกอยู่ครับ แต่อยากจะบอกด้วยนะ เขาไม่ได้ซ่อมงานชุยๆนะครับ เพื่อนๆ ผู้สร้างไม่ได้ซ่อมงานชุยๆนะ หูหักข้างนี้นะ แต่เพื่อนๆสังเกตว่า ย้ำเชื่อมย้ำมาให้หมดเลยนะครับ 4 หูนะครับ 4 2 ฝั่ง 4 ข้างนะครับ 1 2 3 4 ย้ำมาให้หมดเลยนะ เฮ้ย โอ้โหแบบ เฮ้ย ผู้สร้างเลสพันล้านนี่บอกเลย โคตรโคตรประทับใจเลยอ่ะ โคตรประทับใจเลยอ่ะ คือไม่ได้ คือซ่อมงานไม่ได้ซ่อมแบบลวกๆ ไม่ได้ซ่อมแบบชุยๆนะครับ คือซ่อมแบบคนใส่ใจอ่ะเพื่อนๆ คือผมหูข้างนี้หักนะ คลิปที่แล้วหูข้างนี้หักนะครับ ไม่ได้หักนะ แต่ว่าเชื่อมไม่ติดนะครับ ก็ส่งไป เชื่อมย้ำมาให้หมดเลย4ข้างนะครับ เพื่อความแข็งแรงทนทานในการใส่นะครับ เพื่อความแข็งแรงทนทานในการใส่ เฮ้ยแบบสุดยอดอ่ะ เฮ้ยเราก็คิดไม่ถึง อันนี้บอกตรงนะ เฮ้ยเราก็คิดไม่ถึงจริงๆว่า เขาซ่อมเขาเคลมให้เราขนาดเนี้ย คือแบบ น่าจะแบบดูๆเชื่อมๆแล้วจบอ่ะ เอ้ยไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ บอกเลยนะ ไม่ใช่นะ คือแบบใส่ใจรายละเอียดมากอ่ะ เพื่อนๆดูดิ แน่นปักอ่ะ แน่นหนา เนี่ยแน่นหนาเลยอ่ะย้ำมาให้ทุกจุดนะครับโอ้โหสุดยอด สุดยอดจริงๆดูข้างหลังกันบ้าง1545นะครับก็คือเลขโค้ดเดิมของผมนะครับ ถามว่าเฮ้ยพี่มันเป็นลายอย่างเงี้ยมันเป็นลายแบบเนี้ย เป็นริ้ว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 อ่ะไม่เห็นจะสวยเลยริ้วริ้วริ้ว แบบนี้เลอะเลอะแบบนี้เนี่ย ผมควรจะปล่อยออกไหมผมควรจะเก็บต่อไหมใครปล่อยออกปล่อยเลยนะเดี๋ยวผมไปหาเช่าเองเลอะเลอะอย่างนี้มาขายผมราคาเลอะเลอะนะ ผมซื้อเอง เดี๋ยวสักวันหนึ่งนะครับพี่ไอ้รอยเลอะเลอะเนี่ยมันจะไม่มีแล้วนวะมันจะกลับดำไปหมดเพราะว่ามันมีทั้งเนื้อเงิน เนื้อเจ้าน้ำเงินเนื้อทองผสมกันนะครับ แล้ววันหนึ่งมันจะดำแบบผมไม่มีตัวอย่างด้วยนะ เอ้านี่ผมมีตัวอย่างแต่อันนี้ไม่ใช่นวะนะครับแต่เป็น ลักษณะของการกลับดำนะครับนี่เป็นทองแดงกลับดำนะครับ สักวันหนึ่งนะครับผมบอกให้แล้ววันหนึ่งนะครับนวะองค์นี้นะครับนวะ เหรียญนี้นะเลดหัวนี้นะ จะกลับดำแบบ พระกิ่งองค์นี้นะครับ แล้วมันจะสวยแบบ โคตรสวยอ่ะผมจะบอกให้ว่ามันจะโคตรสวยอ่ะจะกลับดำแบบเดียวกันเลยนะ นี่ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มาบ่นแค่นี้แหละครับมาชมผู้สร้างเลสพันล้านนะครับมารีวิวหลังจากการซ่อมแล้วว่าเขาซ่อมเป็นยังไงสรุปก็คือ ซ่อมโคตรประทับใจซ่อมโคตรดีไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าทำงานดีซ่อมดีเคมดีนะครับ รับประกันคุณภาพจริงๆกับทีมงานนี้ก็สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ ต้องขอขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่รับดูรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันมีการเม้นสอบถามพูดคุยกันแบ่งปันความรู้กันนะครับก็ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ